แล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านวันนี้ผมบิ๊กซีเคยครับตอนนี้อยู่กับมันรีบวะแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านวันนี้ผมบิ๊กซีเคยวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะเออช่างเถอะ <laughs> โอเคแล้วนี่จะมายิงปืนกันโอเคครับมา เกมนี้ก็ตัวนี้เลย นี่เราเพิ่งเวล6เป็นไงล่ะ เวล6ก็สู้ได้ โอเคมา โอเคครับตอนนี้ก็รอเวลา9 วิครับผม จะเริ่ม เล่นคล้ายๆเป็นเกมเรายึดฐานนะครับ คือเราต้องไปตรงจุดกลางนะครับผมเพื่อยึดจุดกลางกันนะครับผมโอเคครับมา ยิงรอเลยยิงรอนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย คนฮิวให้มีคนฮิวให้ ไหวอยู่มีคนฮิวให้ เรียบร้อย ฮิวให้หน่อยเพื่อนเออมี นี่แหละมี medic ก็อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยเออเรียบร้อยลงเลยลงเลยลงเลย ยึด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  โอเคยึดแล้วบวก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  ยึดแล้วก็บวกแล้ว เพื่อนระวังหน่อยก็ได้บางที มีฮิวก็ตายได้เพื่อน ไม่โดนว่ะเฮ้ยฮิวฮิวฮิวยังอยู่ไหม ฮิวตายว่ะ โอ้แทงมา ไอฮิวยังอยู่ไหมวะ เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนอย่าให้มันยึดดิเข้ามาก่อนเพื่อนเพื่อน โอ้เพื่อนแม่งฉลาด โอเคครับ ยึดเร็วเพื่อนยึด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 เร็วๆ เรียบร้อย หิวหิวไม่อยู่อีก สบาย โอ้อันติอันติกู อันติยังอยู่ใช่ไหม โอ้ยลงยึดแล้ว อันติเดี๋ยวเลือกเหลือ47มาได้ไงวะ
好胜心是每个男人都应该有的。
อันติไปเลย ระเบิดอันติ อันติกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย เออ
吃一堑，长一智。
ฮิวก็ไม่มีวัตตี้อะไรวะเนี่ย คือ บุกเลยเพื่อน ก็คอยอยู่ห่างๆอย่างห่วง ผมแทงมาละแทงมาละ มึงเอาแทงอะไรมาเล่นเนี่ยเพื่อน หัวร้อนละ ยิงได้ไหม
真正的骑士
ไป
永远愿意承认自己的失败。
เล่นสายตีแล้ว ไปแทงละ ไปไปไป
一枪一个。
เดี๋ยวแทงสองตัวคืออะไร ใครยอมใครจะยอม ใครจะยอมว่าถูกยึดง่ายเลยมาแทงแทงต้องแทงตัวนี้ โอเคขึ้นไปเลยเพื่อนแทงสองคนจะบ้าเนี่ยเอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย อืมเรียบร้อย เป็นไงล่ะ
真正的骑士
เห็นความเป็นแท้งในตัวเราหรือยัง
永远愿意承认自己的失败。
เล่นปืนกลก็ได้เอามาตอนนี้ได้มา sniper ได้ไหม
和一切不太
sniper นั้นเต็มอีกโถ
在这里，
มาโชว์
我才是老大。
เทคนิคปืนกลกันดีกว่า ปืนกลมันต้องคิดเร็วมากครับยิงอย่างเดียว โดน sniper ลอย อยากเล่น sniper บ้าง โถ
在这里，
เดี๋ยวเพื่อนเริ่มมันแทงมือสองเหรอวะ
我才是老大。
โอ้ฮิวฮิวฮิว โอเค โอ้ sniper เรื่องเยอะเลยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เป็นแทงช่วยอะไรกัน
背地里叫我，他们的审判来临了。
เป็นแทงเพื่อทีมเดี๋ยวไอ้ยาวๆนั่นคืออะไร เป็นแทงเพื่อทีม อย่ายอมเพื่อนอย่ายอม อย่ายอมเพื่อน มาเรียไปเลย ยิงอะไรยิงอะไรอย่ายอมเพื่อนอย่ายอม จังหวะนี้ต้องลุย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  โอ้ยอยากเข้าหลังดิอีกพวกนี้ reload แล้ว reload แล้วก็ reload ชิว1,300ก็เอา โอเคยื้อได้แล้ว เพื่อนชิวแตกแล้ว พักชิวก่อน ชิว โอ้สู้ๆเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราจะคอยกันอยู่ห่างอย่างห่วง เรามาพักชิวก่อนดีไหม ถอย ถอย ถอยมาพักชิวก่อน ตายตายตาย
流星一闪，射！
ชิวแต่พักก่อนพักชิว เล่นมาแท้งมันแหลกเหลือเกิน เข้าไปเลย กดแท้งเข้าไปเลย ดาบบั๊กวะเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนใจไม่เข้าทันไหมเนี่ย แหลกเหลือเกิน ตายแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว แท้งมันแหลก เข้าใจหัวอกคนเป็นแท้งสไนดีกว่า อยู่ห่างอย่างห่วง แหลกแหลกแหลก
开始瞄准目标。
สุดท้ายมันก็แหลกทุกตัวใช่ไหมเนี่ย
猎物们，吃我一剑！
เออแหลกเหลือเกิน
百步穿杨。
ถอยถอยถอย เปลี่ยนสปาไหมเนี่ย มันแหลก มันแหลกยอมแพ้เลย แหลกแหลกแหลก มันแหลกเหลือเกิน
吃一堑
ยอมแพ้ไป แหลก แหลกเกิน หวังว่ารอบหน้าคงไม่แหลก
牛仔很忙的。
ไป แหลกเหลือเกิน เออ อยากเลิกอัดมากตอนนี้ <laughs> โอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้เท่านี้ดีกว่า มันแหลกแหลกแหลกเกิน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมชมวันนี้ขอบคุณครับ